ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้พาลูกชายคนโตออกมาสำรวจครับนี่พาเพื่อนไปเดินสำรวจกัน เพราะว่า เรายังปล่อยเพื่อนไม่ได้เพราะว่าเพื่อนยังไม่คุ้น เดี๋ยวเพื่อนจะไปวิ่งลงท้องนา ไปลุยป่าข้าวของเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆไปไปไปเดี๋ยวพาไปสำรวจ ไปดูของบ้านที่มา เออวัยรุ่นเนี่ยเนาะเพื่อนนะเพื่อนเปล่าไล่ ไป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 ยางน้ำประท่านเลยได้เนี่ย ไปเพื่อน ไปออกไปเดิน ไป ไปสำรวจเบิ่งดู มีอย่างแน่บ้านเฮานะ ไปริมคลองนู่น ริมคลองต้นไม้เออสำรวจดู เออ จำกลิ่นได้ปะ เห็นไหมน่ะ ไปไปต่อไปต่อ สำรวจดูมีอย่างเนี้ย มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไป เจออะไร อืม ไปเร็ว เอาวางอาณาเขตเร็ว วางอาณาเขตก่อน ปึ๊บ อุ้ยมีปลาปลา ปลาอยู่ในน้ำนำ ปึ๊บ นี่ไปสำรวจดูสิ ในป่าหญ้าก็มีอะไร อ๋อจะทำระเบิดวางระเบิดวางเลยไป ไม่ถ่ายเห็นหรอกจัดการธุระเจ้าโลด นี่เห็นไหม พาพี่โถออกมาเดินเล่นเช้า ถ้าวันไหนตอนเย็นฝนตกก็จะได้ไม่พาออกมาเด้อวันนี้อากาศ เย็นตอนเช้าอากาศดีให้พี่โถทำธุระเพื่อนก่อน ก็เลยพาออกมาเดินเล่นเมื่อกี้ก็เจอเพื่อน เฮ้าไหม นั่นแหละมันมีหมามาสองสามตัว ไปสำรวจริมคลองสิ เนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าว โอ้พลังเพื่อนเยอะมาก เพื่อนนะตื่นเต้นตื่นเต้น ไป คลองน้ำโดดมาได้นะน่ะ อย่าไปโดดลงคลองน้ำเด้อ ไปสำรวจดูสิ นี่ เป็นยังไงบ้าง วางอาณาเขตกัน นี่ฝั่งนี้ก็เขียว เออถมถมกบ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  อืม ไปมาทางนี้ทางนู้นไปมาได้ มาเร็ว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  ไปเดิน มาเร็ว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  ไปต่อไปต่อไปต่อ อืมไป เอาวางอาณาเขตกัน เอาวาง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 เออนั่นแหละ ทิ้งระเบิดกัน นู่นเป็ดเหลืองเราก็อยู่นู่น ไป เปิดมา เร็ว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  ไปต่อไปต่อ ไปต่อกันเลย ตรงนี้ก็มีปลาด้วยเนี่ย ไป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  ไปไปเร็วๆน้องๆรออยู่ เห่าเรียกแล้ว มา ไปเร็ว พี่โคกเรียกอยู่นู่นนะ มามามาเร็ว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  เร็ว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 ไป กินน้ำโคกเรียกอยู่ มาเร็ว นู่นน่ะเสียงพี่โคกเรียกอยู่นู่นน่ะไปหาน้อง อืมไปไป โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับไปก่อนเด้อ